เรารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่กรุงเทพมหานคร ได้เปิดโอกาสให้ The Mall Group นะคะ The Emporium The EmQuartier ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ The First Bangkok Zero Waste Park โดยนำร่องที่อุทยานเบญจสิริเป็นแห่งแรกในประเทศไทย เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็ปฏิญาณตนนะคะว่าจะเป็น Green Retail เจ้าแรกที่จะร่วมพัฒนาชุมชน และก็พัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยการร่วมพัฒนาอุทยานสวนเบญจสิริ ให้เป็นสวนสาธารณะที่บริหารจัดการขยะอย่างยั่งยืน ให้กับคนย่านสุขุมวิทและกรุงเทพมหานคร
และเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจและส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะครับ โดยทางอุทยานเบญจสิริจะจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนให้เกิดการคัดแยกขยะภายในพื้นที่สวนสาธารณะเป็นประจำทุกเดือน เช่นการนำขยะเศษอาหารมาแลกต้นไม้ หรือปุ๋ยภายในศูนย์การเรียนรู้เป็นต้น
ในนามกรุงเทพมหานคร กระผมขอขอบคุณผู้บริหารบริษัท the mall กรุ๊ปจำกัด ในความร่วมมือโครงการ Bangkok Zero Waste Park ขอให้การดำเนินกิจกรรมของโครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี มีความยั่งยืนตลอดไป ผมขอเปิดโครงการณบัดนี้ ขอบคุณครับ